สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่1เมษายนถึง15เมษายน2567นะคะอาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาท่านช่วยเปิดทางให้อาจารย์พยากรณ์ดวงท่านได้แม่นยำนะคะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงท่านนะ ไพ่ขึ้นมาก็เป็นไพ่เงินขึ้นมาเลยนะคะและเงินชุดนี้เป็นเงินที่แบบ ไหลเข้ามาก้อนใหญ่ๆ แล้วท่านก็ active มากเป็นเงินที่ไม่นิ่งนะคะเพราะม้ามันก้าวกระโดดมันมีโอกาสทางการเงิน เพิ่มทวีคูณน่ะต้องบอกงั้นเลยนะคะจะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะถึงแม้จะเป็นอัศวินเหรียญแต่ละชุดไม่เหมือนกันชุดนี้มี action มากนะคะเพราะฉะนั้นชาวพฤษภก็จะมี action ในการทำมาหากินในการสร้างโอกาสตัวเองเพื่อจะคว้าเงินก้อนใหญ่เพื่อจะทำให้ตัวเองมั่นคงร่ำรวยมากยิ่งขึ้นโอ้โหโดดเด่นในเรื่องงานเลยนะคะพฤษภใครว่างงานได้งานทำใครมีงานทำอยู่แล้วยิ่งบอกเลยว่า คุณ active คุณพัฒนาตัวเองมากคุณมีอะไรทำมีไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆนำเสนออะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้นะคะแล้วคุณเป็นคนเอาจริงเอาจังมีความ การตัดสินใจที่เด็ดขาดมั่นคงอยู่บนความถูกต้องอยู่บนความยุติธรรมนั่นคือตัวคุณเลยนะคะไพ่พลังงาน8ถ้วยอาจจะ ในนี้เป็นตำแหน่งความรักซะด้วยนะอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งง้องแง้งกันบ้าง กับคนรักแต่แล้วก็ยังมีพลังงานดีๆ6ถ้วยการปรับความเข้าใจกันได้อยู่เหมือนกัน The Sun นะโอกาสใหม่ๆน่าจะมีใครยื่นโอกาสดีๆให้คุณ ในหลายๆเรื่องเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้คุณเกิด ความลังเลใจเหมือนกันแต่แล้วอาจารย์มองว่าพอเป็นไพ่แฮงแมนเนี่ย คุณกลับ ตัดสินใจท้ายสุดแล้วก็ ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นความรักก็คือต่อให้ ทะเลาะกันบ้านแตกก็ไม่เลิกกันนะมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่น้อยใจทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง นะคะแต่แล้วก็ยังนึกถึงความดีของกันและกันมันก็สามารถที่จะยังคงอยู่ถึงแม้อีกฝ่ายอาจจะมีช่วง ที่ทำให้คุณเสียใจบ้างนะคะในเรื่องของความรักเพราะคุณ ยึดมั่นถือมั่น มั่นคงแต่อีกฝ่ายอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ เผลอไผลกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ Lovers ขึ้นมาเนาะ แต่คุณก็ยังให้อภัยถ้าเขากลับมาแบบ สารภาพในความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามนะอาจารย์ก็มองว่าคุณให้อภัย เรื่องงานก็เหมือนกันค่ะอาจจะมีเรื่องบางช่วงที่ทำให้คุณ หวั่นไหวในการ มีใครมาเสนอโอกาสดีๆให้คุณ นะคะมันก็มีบางช่วงแหละคนเราเนาะผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาแต่แล้วอาจารย์มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรที่คุณทำเนี่ยไม่น่าจะให้คุณไป นะคะ แล้วเขาอาจจะพูดหว่านล้อมหลายๆอย่างให้โอกาสดีๆกับคุณเพิ่มแล้วคุณก็ จริงใจลึกๆคุณรักองค์กรอยู่แล้วคุณก็ยังอยู่ต่อหรืองานในธุรกิจส่วนตัวของคุณก็เหมือนกันนะฮะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางรูปแบบเพื่อให้ธุรกิจกิจการของคุณเนี่ยมันขยับขยายมากขึ้น นะฮะแต่คุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะ เลิกทำสิ่งนี้หรืออะไรแต่แค่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใน เนื้อหางานในรูปแบบ เพื่อทำให้มัน ทันสมัยขึ้นดูดีขึ้นให้ เขาเรียกว่า เตะตาก็ได้เตะตาคน ที่จะมาใช้บริการน่ะให้เขาสนใจกิจการ ให้เขาสนใจในสินค้าของคุณน่ะ มากขึ้นมากกว่าอาจารย์มองงั้นนะคะคือมองแล้วก็เป็นไพ่ ที่โอเคมากๆ ในปักนี้ในเรื่องของ การงานนะคะเพราะฉะนั้น การงานดีการเงินก็นั่นแหละค่ะมั่นคงเติบโตไปเรื่อยๆนะคะมีเงินไหลเข้ามาตลอดนั่นแหละดวงในปักนี้นะคะโอเคเรามาพูดเรื่องของ ความรักกันนะคะมาเจาะความรักคนมีคู่ก่อนนะคะ คนมีคู่นะคะคุณได้ไพ่3ถ้วย ราชินีเหรียญเป็นไพ่ ที่ดีนะคะอาจารย์มองว่าความรักของคุณเนี่ย นะคะมันอาจจะมี ช่วงหนึ่งที่อาจจะมีปัญหาเหมือนที่ไพ่พื้นดวงขึ้นแต่แล้วในที่สุดแล้ว ความน่ารักของคุณความดีของคุณนะเอ็มเพสขึ้นมานะความมั่นคงที่คุณ มีต่อเขาก็ได้นะอาจารย์มองว่าในที่สุดคุณก็ยังชนะใจคนนั้นนะคะไพ่ดีวิลแล้วก็หนึ่งไม้เท้าชนะใจเขาและยัง สามารถ ครอบครองความรักนะคะและเขาเองก็ ดีวิลอาจจะรักคุณมากขึ้นด้วยซ้ำและตกเป็นทาสรักคุณใน ความดีที่คุณมีต่อเขา ในสิ่งที่คุณ พยายามทุ่มเท ให้กับเขาอะนะคะมันมากมายเหลือเกินจน จนมันประทับใจเขานะคะอาจารย์มองงั้นนะ ความสวยความหล่อความดีนะ มันทำให้อีกฝ่าย ไม่ยอมที่จะ เปลี่ยนใจหรอกค่ะไพ่ Devil นะก็จะยังครองรักกันตลอดไปนะคะถ้ามองความรักคนมีคู่นะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คือตัวคุณเองก็รักและยึดมั่นอยู่กับเขาอยู่แล้วคำว่าราชินีเหรียญคือความมั่นคง หนึ่งไม้สำหรับคุณแล้วคุณก็มองเขาคือคนเดียวเท่านั้นที่คุณปรารถนา นะคะดูพลังงานของเขาอีกครั้งนะคะคนนั้น เนี่ยค่ะเขารักคุณมากด้วยนะไพ่ Lover ขึ้นมาแล้วก็10เหรียญเป็นไพ่ Family นะ เขาเห็นคุณมีค่า แล้วก็ถ้ายังไม่แต่งงานแปลว่าจะวางแผนการมั่นหมายแต่งงานและมีลูกด้วยกันก็ได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้นะคะแต่คุณเป็นครอบครัวอยู่แล้วก็แปลว่าเขาไม่เปลี่ยนใจอ่ะเขามีแต่แบบหลงรัก หลงในเสน่หาคุณมากขึ้นจะดูแลคุณอย่างดีเหมือนจะ พยายามแบบคิดหาวิธีการที่จะทำให้ความรัก คุณกับเขาอ่ะมันไม่มีวันเบื่อหน่ายแล้วมันจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะฮะ คุณเห็นไพ่ Temperance แต่เนี่ยเป็นหมุนเป็นเลข8 infinity นะก็คือจะครองรักกับคุณตลอดไปจะพยายาม ที่จะไพ่อัศวินถ้วย ดูแลปกป้องคุณให้ความรักความอบอุ่นกับคุณ ให้มากขึ้นมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขา อยากนำเสนอไม่ใช่ว่ารัก อะไรอยู่แค่นี้ไม่ใช่แต่มันคือเติมความรักทุกวันน่ะอาจารย์มองงั้นนะฮะคุณเห็นไหมว่าเขาเทน้ำเป็นเลข8 infinity แสดงว่าคนเนี้ยเขาใส่ใจเขาเติมความรักให้คุณแล้วเขาคิดคุณดูบนศีรษะสิมันเป็นรูปเขากวางแล้วมีดวงไฟเต็มเลยคือเขาคิด ในเรื่องว่าทำยังไงให้ความรักมันมี passion ของความหวือหวานะคะแล้วว่าความไม่เบื่อหน่ายทำให้ คือความรักมันมีชีวิตชีวา เขาเป็นคนน่ารักมากเลยค่ะนั่นคือคนคนนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะผูกพันกับคุณเนี่ย ไม่หายไปไหนเลยไม่ว่า จะมีปัญหาอะไรก็ตามเขาพร้อมที่จะคำว่า justice อะ พร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะ เขาเรียกว่า ให้ความถูกต้องบนความถูกต้องรักด้วยเหตุและผลด้วยนะฮะ ราชาไม้เขานั่งอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะมีบางช่วง มีคำพูดมีอะไรที่เป็นประเด็นกันแต่คนคนนี้จะบอกเลยว่า เขาจะไม่ยอมที่จะทิ้งคุณไปนะคะ และเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะ คือบังคับคุณด้วยนะอิสระกับคุณเต็มที่ ไพ่ The Fool นะคุณแสดงออกคุณมีความคิด อยากนำเสนออะไร คือคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง นี่คือความรัก ของคุณนะคะชาวพฤษภ คืออาจารย์มองเลยว่าคนคนนี้เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อคุณนะเขายอมทุกอย่างนะคะเนี่ยเขาแบบไม่ได้มีปฏิกิริยาในการที่จะ ต่อต้านอะไรคุณเลยอะไพ่สี่ดาบคือไพ่แบบนอนนิ่งๆแบบ มีความสุขที่จะอยู่แบบนี้แบบนี้ดีกว่านะคะต้องแปลอย่างนั้นเลยเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะนี่ก็คือความรักของพฤษภนะ เรามาดูเพิ่มจากไพ่ฟังใจหน่อยนะคะ ไพ่ราชาถ้วยนะคะ The World อีกใบนะคะ สามไม้เท้า ไพ่มีความสุขมากเลยค่ะ พลังงานไพ่นะคะอาจารย์มองว่าในความรักของพวกคุณน่ะ The World แล้วเขาเขียนว่าโลกยังหมุนน่าจะแปลว่าตราบใดที่โลกอะยังหมุนโลก ยังมีการเคลื่อนไหว ความรักระหว่างผมกับคุณหรือฉันกับคุณมันก็จะเคลื่อนไหวตลอดไปแบบนี้มันจะไม่ได้มีการ หยุดนิ่งหรือไม่มีการที่จะพลัดพรากจากกัน แค่หลับตา นะคะก็มีความสุขมากมายเลยกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น คนคนนี้เขา คานธีนะคะราชาถ้วยและเขียนคำว่าคานธีมหาตมะคานธีนะคะท่านจะเป็น รัฐบุรุษที่แบบ มีความ เป็นสมถะแล้วมีความมั่นคงมีความ เขาเรียก ปรัชญาชีวิตของท่านอ่ะใครก็น่าจะรู้เนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่า ความรักเนี่ยนะคะคนคนนี้เขาบอกเลยว่าเขามีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณ หลับตาลงเขาก็เห็นแต่ความสุขเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบสีชมพูด้วย นะเพราะฉะนั้นก็คือ ความรักของพวกคุณจะอยู่ด้วยกันแบบ ตราบฟ้าดินสลายอ่ะประมาณนั้นนะอาจารย์มอง แบบเว่อร์ๆนิดนึงนะคะไพ่มันก็จะออกแบบนั้นแหละโอเคเรามาดูข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel นะคะ เขาบอกว่า จงเชื่อใจเขาเถอะนะ เชื่อใจเขานะ เขารักคุณ อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดไปนะอยู่ในอ้อมกอดซึ่งกันและกันนี่แหละ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร พร้อมที่จะดูแลนะ เป็นครอบครัวเดียวกัน Healing Family นะคะเป็นครอบครัวดูแล support ซึ่งกันและกัน เขาจะดูแลคุณและจะบอกรักคุณ คุกเข่าขอความรักนะคะให้ดอกกุหลาบด้วย คุณเป็นรักแท้ของเขา คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ This could be the one เป็นคนที่เขาปรารถนาและต้องการอยู่กับคุณ มันมีความสุขมากมายเกินจะบรรยายนะคะ นี่คือไพ่บอกความคิดเขานะคะ โอเค เรามาต่อด้วย คนโสดนะคะ พลังงานดวง คนโสดนะคะ ราชินีพระจันทร์คุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์โอ้โหราชินี ไม้เท้าใส่ชุดทองเหลืองอลามแบบดูหรูดูดีนะคะ มาดเท่มากไม่ว่าคุณจะเป็น หญิงหรือชายก็แล้วกันนะคะไพ่บ่งบอกถึงว่าคนโสดมีความมั่นใจในตัวเองมากมีความมีเสน่ห์มีความน่ารักมีความหล่อมีความเท่นะคะ Wheel of Fortune เป็นคนมีพลังงานที่ดีมีโชคลาภมีสิ่งดีๆวนเข้ามาในชีวิตตลอดเวลานะคะมีความมั่นคงในตัวเองรักตัวเองเห็นค่าของตัวเองโอ้โหสุดยอดเลยค่ะคนโสด อาจารย์มองอย่างนี้เลยคุณเนี่ย จะมองปรัชญาความรักเหมือนกันนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นคนที่ อิงในแนวธรรมะเป็นคนที่ ยึดมั่นในเรื่องของ รักเดียวใจเดียวนะ และคุณก็ปรารถนาเหมือนกันจะมีคนรักที่รักคุณจริงอะนะคะทุ่มเทให้คุณและรักคุณจริงไม่นอกใจคุณ คุณต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ นี่คือความรู้สึกของคนโสดนะโอ้แต่ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนี่ปังมากๆเลยนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้โอ้เงินไหลมาเทมาจริงๆเลยการงานก็มั่นคงมีชื่อเสียงนะคนโสดเนาะแต่ถ้าความรักอาจารย์ก็จะมองแบบนั้นแหละว่า คุณเนี่ยถ้าไม่มีคนใน เขาเรียกว่าในความคิด ในความรู้สึกของคุณ คุณขออยู่คนเดียวด้วยซ้ำอ่ะ9 เหรียญฉันก็อยู่ฉันสวยๆแบบนี้ได้เลยแต่คนเข้ามาแล้วรักฉันจริงรักผมจริงทำเพื่อผมอยู่เพื่อผมได้โอเคเลยคุณก็จะเปิดใจแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่มีในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการไม่มีคนที่จะมา เติมเต็มความรักให้คุณได้แบบมีความสุขได้คุณก็ขออยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะ โอเคเรามาดูว่าคุณจะมีใครเข้ามาแล้ว มันโดนใจคุณแล้วคุณเปิดใจบ้างไหม พลังงานไพ่5เหรียญขึ้นมาแล้วก็ ไพ่7ไม้นะคะไพ่ พลังงานไพ่4ดาบ อาจารย์มองว่าEmperor แล้วก็4ถ้วยนะคะคืออาจารย์มองเห็นอย่างนี้ว่า จะมีนะคะว่าคนคนหนึ่งอะที่เป็นคนที่แบบ มีเรื่องราวความรักที่น่าสนใจเหมือนกันนะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังล้มเหลวมากๆ อาจจะไม่ได้ คิดว่าตัวเองจะมีความรักได้อีกเหมือนกันนะเป็นคนที่มีบาดแผลทางใจอะ แต่แล้วพอมาเจอคุณเนี่ยความคิดนั้นก็เปลี่ยนนะเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ Emperor นะคะหรือเป็นชาวราศีเมษก็ได้หรือเป็นอาชีพทหารตำรวจ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้มันก็แปลได้หลายเรื่องแต่คนเนี้ยเข้ามาเป็นคนที่โปรไฟล์ ดีดูดีนะคะถึงเขาจะมี บางคนก็เป็นพ่อม่ายพ่อม่ายลูกติดก็ได้นะ Emperor ในดวงนี้มีผู้ชายแล้วมีเด็กๆเนาะ หรือแม่ม่ายลูกติดก็ได้มันก็แปลได้หลายเรื่อง หรือเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมากนะคะเนี่ย เขาจะมาขอความรักคุณเขาเห็นคุณแล้วความคิดเขาเปลี่ยน เขาเกิดมีความรู้สึกว่าเขาอยากมีครอบครัวละเขาอยากมีใครสักคนละพอเขาเจอคุณความคิดเขาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะอาจารย์ขอเพิ่มหน่อยนะ คุณจะ เปิดใจกับเขาไหมอะ ในเมื่อมีคนแบบนี้เข้ามา เพราะตัวคุณก็ยืนการอยู่แล้วว่าสเปคของคุณน่ะ มันคือยังไงนะคะไพ่ Tower ค่ะ เขามาเปลี่ยนแปลงความคิดคุณได้จริงๆนะเนี่ย นะคะจากที่คุณแบบ ไม่หือไม่อือไม่เคลื่อนไหวอะไรง่ายๆนะคะคิดแล้วคิดอีก แต่แล้วอาจารย์มองว่าคุณเปิดใจนะสองไม้ก็คือมีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการเรียนรู้นะคะเป็นเชิงเพื่อนก่อนนะ ก็ยังดีนะอย่างน้อยเราก็ยังได้เปิดใจการเรียนรู้กับใครบางคน เพื่อศึกษาว่าเขา เป็นไปตามสเปคเป็นไปตามความคิดที่คุณต้องการไหมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือดวงคนโสดนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ